สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ Welcome to Chengdu นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนไปทำคอนเทนต์ ร้อนมากเลยคุณแม่ แล้ววันนี้นะคะ เราก็อยู่กับพี่สาวชาวจีน ฉันเรียกว่าน้องคนสุดทองละกัน เฮ้ย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะฉันจะพาทุกคนอะ ไปแต่งตัวแต่งหน้าฉ่ำๆแบบเป็นสไตล์แบบสาวจีนหรือหนุ่มจีนนะ ตายแล้ว คือมึงคือแบบ เอาจริงนะฉันอะไม่สามารถแบบไปคุยภาษาจีนกับเขาให้มันรู้เรื่องได้เขาจะ feel ไหมตอนแรกๆอะวันนั้นที่ฉันไปถามใช่ไหมนางก็บอกว่า599มึง สองชุด แล้วพอมึงไปคุยแบบอ้าวพาไป699ฉันก็งงก็เลยไม่รู้ว่ายังไงเพราะฉันก็บอกเขาว่าแต่งเป็นผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งอันเนี้ยคือฉันอะอยากแต่งเอาจริงนะคือฉันอะอยากแต่งหน้าแต่งตัวแบบเนี้ย ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว คือเห็นตั้งนานแล้วแล้วแบบ เฮ้ยฉันอยากลองแต่งว่ะซึ่ง สไตล์การแต่งหน้าของคนจีนอะ มันแต่งหน้าให้มันแบบขาวขาวกว่าหน้าตัวเองอะเบอร์หนึ่ง
แต่ถ่ายรูปสวยไง คนจีนเขาเน้นแบบว่าเห็นตัวจริงอะแล้วแบบว่าช็อกอะแต่ว่าพอถ่ายรูปปุ๊บคุยไม่ต้องแต่งแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม แต่งค่ะกล้าไม่แต่งเนาะหนู
ก็แต่งอีก
แต่งค่ะ
ก็แต่งอีก
ซึ่ง กูชอบอย่างหนึ่งใช่ไหมเทคโนโลยีของจีนอ่ะ คือมึงไม่ต้องเข้าแอปแล้วอ่ะ มันจะมีโทรศัพท์อยู่เครื่องหนึ่งฉันก็จำไม่ได้ว่าของอะไรนะ
อ่า
หัวเว่ยมั้ง
อ่า
ถ้าจะไม่ผิดนะ
คือแบบว่ามีฟิลเตอร์ติดอยู่แล้ว
เออ คือแบบคือนางเปิดกล้องมาปุ๊บ
ไม่ต้องโหลดแอป
อีดอกหน้ากูเล็กเลยเนี้ย
เนอะ
คือว้าวมาก แล้วซึ่งที่อยู่ที่เนี้ย
แต่งให้เลย
กูกินดีอยู่ดีเวอร์
เออ
ดูจากขนาดตัวนะคะ จะลดทันไหมการแสดงละคร
มันอร่อย ก็มันอร่อยอ่ะ
จริง มันถูกปากฉันเหอะ
ฉันว่าที่นี่คนส่วนมากถ้ามาถ่ายน่าจะมาถ่ายตอนกลางคืน
อืม
เพราะไฟมันสวยดิ ใช่ไหม
ถูก ถ่ายกลางคืนไฟสวยเพราะตอนแรกก็จะที่ถ่ายกลางคืนเหมือนกัน
อ๋อที่บอกใช่ไหม
เออ
ก็ลองดูถ้า ถ่ายกับคนนั้นเสร็จไวก็แวบมาแป๊บหนึ่ง ไหม
แต่ถ้าถ่ายวิดีโออ่ะ กลางคืนอันนี้คือมันแบบ
เอามันมองไม่เห็น
แสงมันไม่สวยเออ
เอาเราเน้นเอาลูก
ถ่ายกลางคืนคนมันเยอะแล้วกูอายเขามึงไม่ใช่หรอก <laughs> อายจริงจัง คนมันก็จะคือคนจีนมันชอบมองก็จะ feel ไหมมึงมันมองแบบ
มันมองแบบมอง
มองเกินอ่ะ
ตั้งใจตั้งใจมอง
พอมันยิ่งเห็นกล้องอ่ะ มันยิ่งมายืนอยู่อ่ะมันก็จะ feel กล้อง วันนั้นอ่ะฉันก็ถ่ายคลิปอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
คนจีนก็ยืนมองนั่นน่ะมอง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 
เออจีนมุง
เอออ๋อนี่ค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อ
และนี่นะคะคือร้านที่เราต้องแต่งตัวในวันนี้นะคะ ทุกคนค่ะอุ้ยไฟเกินไปมาก โอ้โห ซึ่งตอนเนี้ยฉันก็งงว่าทำไมให้เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนก็ยังงงอยู่ เพราะที่จริงคนไทยคือเขาจะแบบ
แต่งหน้าเสร็จก่อน
ให้แต่งหน้าก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนเสื้อผ้าถูกไหม
นี่ไง โอเคแหละใช่ไหม你好โอ้ย
เขินอ่ะ
ทำได้
先穿这个，
โอเค now
เอ้ย
这个是古人的中衣，
อ๋อ
就是内衣，
อันนี้เป็นชุดข้างใน
有点冷。
หนาวไหม
no
ถ้าเป็นหนึ่ง
today วอวอ วอ
เยอะ
วอเยอร์เออ
热，
เยอะ วอเยอะ
把鞋穿上呀。
ใส่รองเท้าได้
คืออะไรอะ
ใส่รองเท้าไซส์อะไร
3940
3940
嗯，我给你找一下，
แต่เขาไปดูให้
他会哈。
ใส่วิกเอใส่ตาข่าย
ว้ายตายแล้วเริ่มแล้วนะคะทุกคนค่ะฉันตั้งหน่อยดีวะ
ผมจะทำ
แป๊บนึงนะคะ
哎，还有一个手机架。
เตออีเชียเตออีเชียใช่ไหม
等一下แปลว่าแป๊บนึง
แป๊บหนึ่ง ตึงอีเชียอีกอะ
อีเซีย
OK OK，
โอเคโอเค now
来这里你来，
ไม่เมื่อกี้เขาบอกว่าเขามี
อ้าว
会不会？
ที่ตั้งโทรศัพท์นะ
เอาเพราะฉันลืมเอามา
นี่คือโย เจ手机这样
我去我问一下他们，我问一下他们。
เขาบอกว่าเดี๋ยวหาให้แป๊บนึง
ถ้ามีก็เอามาแต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไร
เอาอันนี้ขึ้นเอาขึ้นบน
是，全部在上面，在这里。
ทุกอย่างอยู่ข้างเอาไปไว้
อ๋อ
对，
ข้างบน
อ๋อ โอเค
直接套下去，然后丢上来就行。对对对，我来帮你，
โอเค
你先套下去。哎呀，
อ๋อนี่คือการเรียนรู้วิธีใหม่มึงดูนี่
เออว่ะ
它只需要在最上面。
ซึ่งแบบ ฉันไม่รู้เลยเพราะ
你的手机内存够吗？
เออนึกว่าความไม่กูไม่รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นยังไงแต่นึกว่าแบบไม่ต้องเอาไว้ข้างบน
อ๋อ ทำไมถึงต้องแบบแต่งตัวก่อนแต่งหน้า
他问为什么要先换衣服然后化妆
一会儿要先把头套给它戴上。
อ๋อเพราะเขาจะใส่หัวให้ก่อน
อ๋อ
จอมยุทธปะ โอเค在这边吗
จอมยุทธเวอร์
可以，等一下啊，我等一下要给他贴头套。你要看到你的发际线在哪个位置，你拉好。
อ่ะ
อยากให้ถึงตรงไหนก็ดึงให้ถึงที่อยาก
สรุปคืออันนี้คือลุคแรกของเราอะคือแต่งเป็นผู้ชาย แต่พอใส่ผมอุ้ยเหมือนผู้หญิงเลยอะ
เหมือนเออใช่หน้าเนียน
กูตอแหลไม่ใช่ค่ะกูพูดเหมือนกันแหละให้คนบริการกูเล่น
อ๋อ แต่ก็หน้าเนียนอยู่
ๆผมยาวก็เหมือนผู้ชายค่ะ
หน้าเนียนมีอยู่
有点疼吗？
ถึนมากคืออะไร
เจ็บไหม
อ๋อ no no no
哦。
เขาบอกว่า
编织起来，涂在头上。
อื นี่ติดข้างในแหละ
小心。
คือที่จริงอ่ะ
这个
นางใช้วิกใหม่ให้เราเลยนะ
你别给他说，剧组的头套就这么贴的，
รู้ได้ไงอ่ะ
อืมก็ขอบวิกขาวสะอาดเวอร์
拍戏的头套就这么贴。
อ๋อไม่
那他眉毛可以修吗？
เออ จะลบคิวไหม
ได้หมดทำได้เลย
ซิลซิล就是这样的吗
หรือจะกันหรืออะไรได้หมด
这样
对，
เลยนะ
อ๋อ可以กันแปลว่ากันทำได้เลย
可以刮是吗？我先化男妆我不刮，女装我可能要刮一下。
อ๋อเขาบอกว่าแต่งผู้ชายอ่ะอาจจะไม่กันแต่ว่าแต่งผู้หญิงอะต้องกัน
อืม ทำได้หมดเลย
อืมก็可以做
ซึ่งเขาบอกว่าหน้าเนี้ยก็คือเป็นหน้าผู้ชายถูกไหมแต่ว่าถ้าเราแต่งหน้าผู้หญิงอ่ะเราจะต้องล้างออกหมดเลยเพราะว่าหน้าผู้หญิงจะต้องขาวกว่าเบอร์หนึ่งนะบอกงี้อันนี้คือขาวแล้วนะ <laughs>
ยังขาวไม่พอเข้าใจไหม
อืม ลองถามแบบเขาได้ไหมว่าแบบเขาชอบผู้ชายแบบคนจีนอ่ะชอบผู้ชายแบบไหนแบบเข้มๆตี๋ๆหรือแบบหวานๆอะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงผู้หญิงชอบผู้ชายแบบไหน่
ใช
我觉得每个阶段喜欢的不一样。
อ๋อเขาบอกว่าแต่ละคนชอบไม่เหมือนกัน
อืม
嗯，我年轻的时候就喜欢大叔，
อืม 大叔是什么
就是欧巴。
比较โอป้า
โอปป้
对对对对
อ๋อเขาบอกว่าตอนเขาแบบ
า
เหมือนเด็กแบบวัยรุ่นหน่อยอ่ะเขาก็ชอบ
อืม
feel แบบโอป้าอะไรอย่างเงี้ย大叔
对，现在
什么都可以<laughs> ตอนเนี้ยอะไรก็ได้
大了，嗯，对对对，<laughs>
<laughs> 那那你有男朋友了没
我有老公了，
โอ๊ย
哎，
เขามีสามีแล้ว
我老公，
อุ้ย
我老公，你们绝对喜欢。
ซึ่งธีมของเราวันนี้นะคะเป็นอะไรแบบนี้ เออจริงๆก็อยากได้แบบผมผู้ชายผมสั้นเหมือนกันนะเอาดีๆแต่คือส่วนมากอะในหนังจีนอะผู้ชายอะผมยาวหมดเลย
เป็นผมยาวใช่
เห็นไหม ก็เลยแบบเออน่าสนใจ
มีแบบมี当网红的อะไรเนี่ย
นี่ธีมของเราวันนี้เป็นอย่างนี้
闭上，闭上，闭上眼，
เออหลับตาหลับตา
คือ เห็นไหมล่ะถ้าเราไม่มีผู้แปลอะไม่รอดวันนี้ไม่รอดแน่นอน
อ่ะละ
嗯
จะ เขาเอาที่ตั้งโทรศัพท์มาให้แล้
嗯，
โอ้ย thank you เชียร์ได้หมดเลยเอาให้มันตั้งโต๊ะได้อะ
วจะเอาแบบไหน
好帅。
เขาบอกหล่อมาก
嗯，
เอ้ย
<laughs>
เขาบอกกูหล่อมากมึง
不可以帅吗？
หล่อไม่ได้หรอบอก
ไม่ได้ปูยาว
看一下
要帅
要帅要帅。
อืม
ตอนนี้มึงแต่งเป็นผู้ชายเนาะ
啊，不要。 <laughs>
我要帅还要漂亮แต่มึงแต่งเป็นผู้ชายเนาะ แต่บอกว่าไม่อยากหล่อ
ถูกต้อง
คนเรา
มันหวาน
再
<coughs> เริ่มง่วง energy energy
那后面怎么办呢？后面
นี่มามานี่ is me
嗯，
他说是他的。
ตุ้ย
哇
อ๋อ
呀，
อ่า
给我一个那个就是
ก็ผู้ชายไม่ค่อยมาถ่ายกันปะ
给我个
หรือมันผู้ชายก็คงแบบ
这一片，
เป็นผมสั้นมาอยู่แล้วใส่แค่หมวกอะไรอย่างเงี้ยแต่คือกูก็คือ
这一片，嗯，上面的这一片，
ให้เขา
要是
他这儿有
ฝึกการทำ
怕
刘海，
立不起来，你就
他这儿有刘海，
可以戳，你介意吗？
嫌弃哈。
ถ้าคือให้พวกเธอได้ยินนะก็คือแบบ
就要立起来，你要先立着说。
ท้องฉันร้องแบบเมื่อกี้คือแบบครึ่งวิ ครึ่งนาทีติ มา I can help you มามา โอเค
他可以帮你，他说。
好的，这句听懂了。
ตุ้
<laughs>
ย ตุ้ย
它本来就是很爆的。
ซึ่งเจเจข้างหลังก็คือ เตรียม prop ให้เราเรียบร้อยแล้ว
帮我拿哈罐儿呢，有点塞不进去了嘞，这个头发这么多。
อ้าว เพียวเลี้ยง
毕业也要干毕业礼。
อุ้ย可爱
他的指甲怎么办呢？他的指甲怎么办？
สวยเกอร์สวยเกอร์ใช่ไหมหล่อ
ช่วยเกอ
ช่วยเกอร์
เกอ
เกอร์
สระเอกอไก่ออ่าง
ช่วยเกอร์
อืม
指甲怎么办？
借这么久啊？
ไอ้
มือมันเหมือนผู้ชายอ่ะ
借这么久啊？
ผู้ชายหน้าหวาน
สวัสดีครับ นี่ห่าวไม่เมย
เอ้ย
เกลียดตัวเองอ่ะกาวนี้ลดมากกาว
来，
对，就日常的，就是束
เหนียวมากลด
อ่ะถ่าย
ชอบ
八卦的，
ไว้ไหม
สปิริตกรรมแต่ฉันไม่ใช้อยู่แล้ว
และ อ๋อแล้วปกติใช้อะไรอ่ะ
是这样的。
สเปรย์
哦，怎么办？放不下了。
ซาเตอร์
哎呀，我把这个拿了。
好帅呀！
เขาบอกหล่อมาก
เหมยเมย อุ้ย เพียวเลี่ยงค่ะเพียวเลี่ยง
这个中间有夹子，我不晓得能不能穿过去啊。 <laughs> 我爱找不准。
哎，
แล้วเล็บอ่ะ
เออใช่ก็จะพูดอยู่
你想买一把扇子吗？
เห็นเล็บตัวเอง
จะถ่ายให้เห็นเล็บเนาะ
上面是不是有扇子啊？
上面有啊。
哦，
But my nail
看你喜欢哪个嘛？
ต้องไม่เห็นเล็บ ห้ามไม่เห็นเล็บเลยวันนี้ นี่ว่าไม่ใส่คอนแทคดีกว่า ถ้าใส่คอนแทคกูว่าน่าจะแบบ
อืมใช่ไหมมึงว่าโป๊ะเหมือนกัน
มันจะดูเป็น
懒得去拿，我还上去拿。
ผู้หญิง
หน้ามันจะหวานเกินนะแม่
我猫刚喂我，让它下来了，我让它。
对啊，对啊，对啊，
ได้ไหม
哎，对，可以吗？
对的，对的，
ได้ไหม
ได้ตุ้ย
เคย
嗯，对的。
อืม
熊猫的也好，我们这里拍照的话，可以呀，你这还可以做汉服嘞。
อืม อ๋อ
OK。
ไปถ่ายรูปได้แล้วอืม
หนาวก็นั่นแหละตามนั้น
หนาวไหมเอาคอนแทคไหม
他说他会说英语。
นี่นะคะแล้วคือ finish look ของเราในวันนี้แต่งผู้ชาย <laughs> เชียเชีย
熊猫的可以。
在里头，斗篷里头。
นานแนนเวอร์ <laughs> นางกำลังจะพาเราไปถ่ายรูปมึง แบบ คือตอนแรกอะนางถามว่าเบาไปหรอ
เออ
คือ
เฉดหน้ามันอ่อนไปเหรอ
มันไม่ได้คือมันก็อ่อนไปนิดนึงแต่คือแบบอยากเพิ่มไปแค่นิดเดียวอีดอกแต่พอเพิ่มปุ๊บคือเขาดอก เป็นบล็อกเลย แล้วคือเล็บ
เออ เขาบอกให้ทำท่านั้นอะ
是转向这边，
มองทางนี้มองมาทางแคทเออ
80，
เออเออ
再转一转，
มึงอย่าเพิ่งหลุดขำดิแม่
严肃一点。
他笑自己的
OK，我知道，我知道。
นิ้วโป้งมึงเก็บไงอะ
这样转向，
เป็นผู้ชายที่พอยสะโพกอะกูก็งงว่ะ
低一点。
ตามหน่อยเออ
คือจะเป็นผู้ชายให้ได้งงจริงๆก็เป็นผู้ชายอยู่แล้วอีดอก คือเป็นผู้ชายค่ะหนูเป็นผู้ชายลูก อุ้ย มูหลานปะเนี่ยใช่เป็นมูหลานหัวมูหลาน
เออ อืม เออเบาหน่อยกำเบาๆ แบบวางมือเบาๆเออยืดอก เออ ได้อยู่เลย เออแล้วเออนิดนึงเออ ไปค่ะ
ซึ่งกูอ่ะพอถ้าไม่เป็น ผู้ชายเนาะ จิบปากจิบคอเวอร์
好，这里，这里，这里。
หนูใจเย็นหนู ยังไม่ได้เปลี่ยนยังไม่ได้เปลี่ยนชุด ยังไม่ได้เปลี่ยนชุด ไปนั่นเอาไปนั่นเออทำเป็นเขียนว่ะ
Okay, can close.
อ่ะไปนั่น อย่าตีลังกานะกูขอ เขาถ่ายสวยอยู่เด้
เออเออ
ถึงแม้เขาจะไม่นับ3 2 1
เออ
เขาช่วยเขาช่วย
I love it
You love it?
ตุ้ย
嗯，OK。
เขา 喜欢
เอ้ย I like it
อืม
โอ้โหชอบรูปนี้เมื่อกี้ เออ เออ นี่
กำลังถ่ายซ่อมค่ะ เพราะว่าเขารู้ว่าเราอยากได้แบบเป็นรูปคู่ด้วย
这个可以，
对
กัน
这
เออเขา
โอเค
个
จะได้แบบนี้
可以，
เออแบบนี้นะคะ
这个可以。This one can, this can.
โอเค
ที่นี่ตากล้องคือแบบ มีการจัดชงจัดท่าให้ด้วยนะคะ ก็คือถ้าใครไม่รู้ว่าจะถ่ายท่าอะไรก็เขาช่วยให้ได้ ไม่ต้องกลัว แสบตาค่ะตอนนี้
และลุคผู้ชายในวันนี้ของเราก็คือเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนค่ะ ซึ่งว้าวไฮอยู่กรุบกริบ <laughs> อุ๊ย เราเจอซูเปอร์สตาร์ in Thailand DragRaceThailand 3 Spicy Sunshine ค่ะ
ทุกคนวันนี้เราจะมาดูกันว่าไม่แต่งแดงแบบแต่งหน้าแบบปกติอะเป็นยังไง อันนี้คือมาทำกิจกรรมเหมือนที่แบบ
อืม
ชาวต่างชาติเขาไปบ้านเราเนาะแล้วก็แบบไปใส่ชุดไทยไปอะไรเงี้ยเนาะเออ
ถูก ชุดไทยแต่ว่าเราวันนี้ก็แบบชุดจีนเนาะวันนี้
ใช่
ซึ่งเอาจริงๆอ่ะฉันอยากแต่งอันเนี้ยตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วที่เราเคยคุยกันถูกไหมที่เรามาตั้งแต่เดือนเมษาแหละคืออยากแต่งมากแล้วคราวนี้ไม่ได้แต่งสักทีเพราะไม่มีเพื่อนอีนี่ก็ไม่มาสักทีอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉันเขินอายนะคะซึ่ง
อืม เออ ใช่
หน้าขาวจริงไหม โอ้โหคือมันเกินไปมาก
โอ้โห
อันนี้คือรองพื้นเบอร์0หรือเปล่าคะแม
ไม่อันนี้หน้าสดค่ะ
่ อ๋อเชื่อค่ะว่าอมปรุอยู่นะคะ
ดอก
ซึ่งวันนี้แต่งในลุคอะไร
ไม่บอกรอเซอร์ไพรส์
ทำไมอ่ะอุ้ยแม่
อุ้ยแก
ของฉัน
ปีนี้ปีอะไรล่ะปีนี้ปีอะไร
ปีงู เฮ้ย
เฮ้อแต่งเป็นแพะ
อ๋อโอเคโอเครู้เรื่อง โอ้ย
เอาอีกอันไหม
这个要敷。
พี่สาวชาวจีน
ต้องข้างนี้
เออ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 เหมือนกระเทยเด็กอีดอกเหมือนตุ๊ดเด็กอ่ะเหมือนหัว
จริง
<laughs> หน้าก็พอคอไม่ต้องหรอ
นี่แหละของแท้
จีนของแท้ค่ะอุ้ยคิ้วอ่ะอุ้ย
วันนี้แต่งหน้าแบบไม่ลบคิ้วนะคะทุกคน
สวยเกอ
เดี๋ยว
这个要脱掉。
会不会太冷？
你冷不冷？他冷不冷？
เหมือนตุ๊ดเด็ก
Did you feel cold?
ฮะ
หนาวไหมอยากเอาแบบ
หนาวอยู่นะ
งั้นก็
有白色，
ทา
ไม่
有白色。
งั้นเอาเสื้อคลุมไปด้วยแล้วแบบไม่ต้องใส่ไหมแถแบบนี้ก่อนแล้วเอาเสื้อคลุมใส่อีกทีหนึ่งอย่างนี้ไหม
เออ
เดี๋ยวเขาเอาอันนี้แบบไว้คุมแล้วพอจะถ่ายค่อยเอาออกก็ได้
ว้าเดี๋ยวนี้ finish look สิแม่หันมาสิ
那你就给他改。
เดี๋ยว
ยังไงอีดอก
โทรศัพท์เอาไปไหมหรือว่า
สาวจีนของจริงเห็นไหมล่ะ
ไม่เอาไปเอาไป
แต่ตอนนี้ถึงเวลาที่เราต้องมาเปลี่ยนโฉมจาก ชายจริงหญิงแท้ เป็นหญิงแท้ๆเลยอุ้ย
เป็นชายแท้
อีดอกเอาเราต้องลบหน้าหมดเลยนะคะ
กันคิวได้ใช่ปะ
ได้
ได้เคย
ได้หมดเลย ล้างไอ้เนี่ยลบหน้าคือลบทั้งหมดเลยใช่ไหมทั้งตาเลยใช่ไหม
全部都要卸是吗？就是眼睛也卸吗？还是
眼睛不行，我只是
ตาไม่ต้องลบ
没有。我说他可以修不修眉毛，他可以。
这
อือฮึ
可以可以，他可以卸。
I can help you.
โอเค โอเคค่ะ เชียร์เชียร์
อันนี้คือ finish look แล้วนะคะ ก็จะดูไว้เลยว่า
อันนี้คือ finish
ใครคือฮองเฮาใครคือไพรเนาะ
ไม่ที่หลังก็กูรู้ว่ามันเหรอกูแต่งหน้ามาจากบ้านแล้ว กูแต่งหน้ามาจากบ้านแล้วค่ะ
เดี๋ยวจะมี look ที่แบบฉันว่าแต่งเป็น drag เหอะแล้วก็แบบ
แล้วมาใส่แบบแล้วให้เต็มกว่านี้
ถูก
เดี๋ยวเขาเติมหน้าให้
ตอนเนี้ยเราอะคือแบบเราอยากเป็นแบบสาวจีนจริงๆเพราะแต่ feel มัน
อยากรู้เป็นไง
เขาแต่งหน้าอะไรยังไงเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาถึงได้รู้แล้วตอนนี้
เปลี่ยนโลค่ะ เปลี่ยนโล เปลี่ยนโลค่ะ
อันเนี้ยอยากรู้เนี่ยคืออะไร
เอาไว้บังหน้า เห็นมีคนนึงพูดอยู่ว่าเขาเป็น feel แบบว่า อย่างสมมติสมัยก่อนใช่ไหม ถ้าสมมติเขินอายเขาเอามาบังหน้าบังแดดอะไรอย่างงี้มั้ง
นี่กูถึงว่าให้กูถ่ายเขินอยู่งั้น
ใช่เขินอยู่งั้น
กู feel โมเดลแบบ international เนี้ย
เออ
ให้กูเขินอยู่แบบ
international
ให้เขินอยู่นั่น ตอนนี้หลายคนอาจจะงงนะคะว่า แม่ซินดี้อยู่ไหน อยู่นี่จ้า แบบทำเป็นแบบเชยชม ถ้าถามว่ามีคนสนใจแม่มากแค่ไหน ก็ดูนะคะ ก็ถ่ายรูปไม่หยุด ทำ ชี้ไปที่ยาง
This.
You love this?
Yes, I like it. คือไม่เห็นหน้าคือสวย
จบ
อืมอืมอืม
เลิศ ถ่ายสวยมากเลยนะคะร้านนี้นะคะ
อืม
แนะนำค่ะ
อันนี้ถ่ายสวยจริง I like it. อ่า
สวยสวยจริงสวยจริง
เออโอเคเชี่ยเชี่ย
Okay.
ก็ถึงเวลาแล้วนะคะ เราจะมารวมยอดกันนะคะ ซึ่งซันชายเสียไปทั้งหมด 499 หยวน Kandy เสียไปทั้งหมด 699 หยวนค่ะ ซึ่งรูปก็มาให้ดูได้แล้วนะคะ แล้วก็ยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็เจอคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย